สวัสดีครับผมนโรจน์นะวันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานโรจน์ กับรอก spinning นี่เลยรุ่นใหม่ของเขาเลยฮะ Timber นะจริงๆ Timber เนี่ยเขาเคยทำออกมาแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยเมื่อไม่กี่ อ่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นสีเงินเนาะตอนนี้ก็มาเป็นสีแบบนี้ฮะโทน นะเป็น dark dark นิดหนึ่งนะ แขนรุ่นใหม่นะแขนรุ่นใหม่มือจับรุ่นใหม่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ spool เอ อาร์ ซี เก็บสายได้เยอะที่ผมเอามารีวิวนี่เบอร์ห้าพันกับหกพัน นะเบอร์ห้าพันกับหกพัน นะเพราะอะไรเพราะอยากให้ไปเล่นงานพวกอ่า jigging น้ำลึกหรือว่า cast pop หรือไม่ก็งานเขื่อนงานแม่น้ำอะไรพวกนี้ฮะเพราะว่ามันเก็บสายได้เยอะมากนี่ spool เอ อาร์ ซี แขนกว้างโรเตอร์แข็งแรงแบบนี้ รับประกันซ่อมฟรีไหลฟรีหนึ่งปีเหมือนเดิมแหละนะฮะ นี่แล้วก็ลื่นๆแบบนี้เลย นะครับตัวนี้เนี่ยฮะเป็นอลูมิเนียมนะ ซี เอ็น ซี เนี่ยตัวนี้นะฮะแลโรเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นสีพิเศษพ่นรถยนต์หกลูกปืนกันน้ำเค็มพลังเบรกเก้ากิโลรอบ ห้าจุดสาม ที่สำคัญที่สุดมันไม่แพงผมจะบอกให้ปกติเนี่ยเราซื้อเนี่ยรอก ไซส์ขนาดนี้นะ ปกตินะตัวหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาท นะแต่อันนี้มันไม่ถึงพันคุณผู้ชมแล้ว spool ดูคลิกเสียงเป็นรุ่นใหม่ด้วยแบบนี้นะ นะแล้วก็นี่ชุดเบรกนี่ผมแกะมาให้ดู ผ่านสามแผ่นกดนะสามผ้าเบรกนะครับแล้วก็ตัวใหม่เนี่ยเขาจะมีอ่าคลิกเสียงรุ่นใหม่แล้วก็ไม่ว่านี่มีตรงนี้แหละ เห็นไหมมันจะบานๆออกมาโรเตอร์ตรงเนี้ย เพื่อป้องกัน ให้สายเนี่ยเกิดบางทีเกิดอุบัติเหตุนะ สายเข้าไปซุกอยู่ข้างใน โรเตอร์นะตรงนี้ก็ป้องกันได้เห็นไหม นี่นะครับผมก็ถอดให้ดูนะเป็นรอบเนี่ย ห้าจุดสาม เนี่ยถือว่าเป็น ใช้งานหนักได้ดีส่วนลื่นเนี่ยลื่นแน่ๆน้ำลูกปืนกับน้ำเค็มนะเอาไปเล่นทะเลทะเลได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเบาและแขนเป็นเกลียวแล้วนะ Timber ตอนนี้เป็นแขนเกลียวแล้วนะฮะบอกได้เลยนะ แหมนี่ แหมมันเบาจริงๆนะครับแล้วก็พลังเบรกที่จัดให้เนี่ยเขาลงไว้เก้ากิโลเนี่ยผมบอกให้เลยจริงๆมันมันเบรกดีกว่านี้นะก็ทำงานด้วยระบบเบรกหน้าปกติแบบนี้นะฮะแขนก็ย้ายซ้ายขวาได้นะพร้อมกับการรับประกันอีกซ่อมฟรีอะไรฟรีหนึ่งปี นะจากทางบริษัทวีเกียรตินะครับนี่คือนะเจ้า weebass timber เบอร์ห้าพัน แล้วก็เบอร์หกพันนะลื่นๆแบบนี้เอาไปเลยไม่ถึงพันจ้า